สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบพ้อกับจ่าป้ออีกคือเก่าค่ะมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณแม่จอยค่ะ ได้ยินว่าคุณแม่นี่เพิ่นฝันเห็นผีพ่อค่ะกำลังสิไปไฮ่ไปนาไปทงไปทานี่ล่ะค่ะ เหมือนเพิ่นยังบ่ทันได้ตายเด้ค่ะท่านผู้ชมเหมือนยังมีชีวิตอยู่เนาะค่ะเนาะบอกเลขคุณแม่ค่ะสองโตเน้นๆเลยค่ะ เรื่องราวความฝันสิเป็นจังใดคุณแม่เพิ่นสิได้เลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านกะ ไปรับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะเนาะไปค่ะ สวัสดีค่ะ แม่จอยสวัสดีค่ะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาหาแม่จอยค่ะ
จ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
ได้ยินว่าเพิ่นเป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชมกะมาติดตามเรื่องราวความฝันเนาะแม่จอย เป็นจังไดงวดนี้แม่จอยฝันว่าจังได
โอ้ยฝันเห็นพ่อพ่อเลาเสียแล้วล่ะ
อืม
เลาตอนเลาเสียเลขเลาได้เก้าสิบห้า
อ๋อเก้าสิบห้าปี
แม่นฝันเห็นเลาฝัน
คุณ คุณแม่ฝันบ่คะ
แม่นฝันเห็นพ่อคันฝันเห็นพ่อมันเคยออกเก้าห้าหรือห้าเก้านี่ล่ะ
ค่ะ อื มฝันเห็นเพิ่นมาเฮ็ดจั่งใดคุณแม่
อั่นเพิ่นมาหาคือจั่งสิพากันเมือไร่เมือนาจั่งซี้นะเพิ่นก็เลยบอกว่าเลขอยากได้ก็ซื้อเอาห้าเก้า
ห้าเก้าตรงกับอายุเพิ่นเลย
แม่นเก้าห้าติอายุเพิ่น
อายุ อายุเพิ่นเก้าสิบห้าปีบ่แม่จอย
แม่นแต่เพิ่นบอกว่าห้าเก้า
อืม แต่เพิ่นบอกห้าเก้า
ว่า ห้าเก้าห้าหกไปซั้นแหล้วเนาะ
ห้าเก้าห้าหก
เพราะว่าหกหกกับเก้ามันเป็นตัวเดียว
เพราะว่าหกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันเนาะคุณแม่เนาะ
เออ แต่ใจใจมักนั่นมักแปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
เออใจมักน่ะ
ใจคุณแม่มักแปดเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์นี่เป็นตัวเลขที่คุณแม่ฝันหรือจั่งใดคุณแม่
มันก็ฝันก็ว่าแม่นบ่ฝันก็ว่าแม่นนี่ล่ะมันก็ฝันเห็นพ่อนี่ล่ะก็เลยตีไปเพราะว่าเพิ่นเสียแล้ว
โอ
เก้าก็เก้าศูนย์
้ เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นเสียหนีจากโดนแล้วก็เลยเอา
เออนั่นล่ะ
เลขศูนย์นี่ว่าเป็นเลขคนตายเนาะคุณแม่เนาะ
เออพ่อเพิ่นก็เป็น
เป็น
ผู้ใหญ่เป็นผู้เฒ่า
อืมก็เลยตีเป็นเก้า
เก้าแม่นตีเป็นเก้า
แปดเด้คุณแม่บาดนี้
แปดนั่นเลาเสียเดือนเดือนเจ็ดเดือนแปดบ่ก็เลยมักไปจั่งซั้นน่ะนะ
โอ้ พ่อนี่เสียชีวิตตอนช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปด
เออก็เลยจับใส่ไปซั้นล่ะ
คุณแม่ก็เลย ก็เลยจับใส่ว่าเป็น
เออบางหนึ่งหั้นมันก็ออกออกอายุเจ้าของ
โอ
ก็ฝันอยู่ฝันว่าได้ผิดกันกับผู้นั้นผู้นี้นะ
้ โอ้งวดผ่านมานั่นบ่คุณแม่
เออเลยออกหกสอง
โอ้ยฝันว่าจั่งใดคุณแม่เว้าให้ฟังแหน่
ฝันว่าอั่น คือจั่งไปหาหยังเขาก็แล่นหนีจากจั่งซั้นนะ
ไปหา
เถียงกับเขาจั่งซี้ล่ะ
ไปหาเขาเขาก็แล่นหนีจาก
<laughs> ไปหาเขาเอาเขาคือแล่นหนีก็ว่า
ก็เลยร้ายกันใหญ่เลยบ่
เออ เออก็จื่อได้คลับคล้ายคลับคลาจั่งซี้ล่ะ
คุณแม่ โอ้ มาออกเลข
เออก็มันมาออกเลขอายุหกสอง
หกสอง เป็นอายุของคุณแม่เอง
แม่นหกสองสิเข้าหกสามนั่นล่ะเออคือเดือนมิถุนาวันที่สิบสาม
หกสิบสองปีโอ้ ค่ะค่ะ
บาดนี้สามสามศูนย์เพิ่นมาออก ออกวันเกิดก็บ่ตรงปานใดเนาะของหนึ่งหนึ่งกับศูนย์ก็เจ้าก็ว่าเป็นตัวเดียวกันนี่ล่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เกิดวันที่สิบสาม
เกิดวันที่สิบสามมาออกสามศูนย์
เออ เออ
โอ้ย
มันก็เข้าอยู่
ค่ะ ค่ะค่ะ
จังว่าก็ตีไปจั่งซี้ล่ะก็เข้าแหน่บ่เข้าแหน่เนาะมันก็จั่งซี้ล่ะเออลองเบิ่งเนาะ
อืม ค่ะค่ะบ่เป็นหยังคุณแม่ก็แนวทางแบ่งปันเนาะค่ะ
จ้าจ้าจ้า
อัน
ลอง
เก้าศูนย์แปดบ่คุณแม่หรืออิหยัง
แปด
หรือแปด
เก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
เออสามตัวนี่ล่ะ
แปดเก้าศูนย์แล้วก็ห้าเก้าเนาะคุณแม่เนาะ
ห้าเก้าห้าหกไปซั้นแหล้ว
ห้า ห้าเก้าห้าหก
เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันเนาะ
อืม ปิ้นกลับหัวนำเนาะคุณแม่เนาะ ค่ะท่านผู้ชม
คนซื้อเลขมันก็ต้องกลับหน้ากลับหลังเนาะ
แม่นแม่นแม่นค่ะ คุณแม่กลับหน้ากลับหลังปิ้นหน้าปิ้นหลังค่ะค่ะ
จ้าจ้าลองเบิ่งลองเบิ่งหาเรามีโชคนำกันมันก็ถูกบ่มีก็บ่ถูกแหล้วเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
บัดนี้ฝันฝันเห็น ฝันเห็นพ่อนี่ฝันมื้อใดคุณแม่
ฝันแต่ต่อวีคพุ้น
ฝันแต่ต่อวีคเลขออกปุ๊บก็ฝันปั๊บเลย
เออฝัน
ฝันว่าเพิ่นสิพาไปไร่ไปนาเพิ่นเพิ่นใส่
เออคือจั่งเลายังมีชีวิตชีวาอยู่จั่งซี้นะเออไป
คือจั่งแบบว่า ยังบ่ทันได้ตายนี่บ่คุณแม่บ่
แม่นแม่นคือจั่งยังบ่ทันได้ตาย
เอาบาดนี้
เราเมื่อขึ้นมาคันแม่นเพิ่นตายไปแล้วจั่งซี้น้ะ
โอ ค่ะค่ะ บาดนี้บ้านเลขที่คุณแม่ตัวใดน้อ บ้านเลขที่ที่
สองแปดหก
สองแปดหก
อยู่คุมื้อสองแปดหก้
โอ ค่ะ บ้านเลขที่ที่ฝันเห็นพ่อนั่นตัวใดคุณแม่
นี่ล่ะ
นี่ล่ะสองแปดหกนี่ล่ะ
แม่นสองแปดหกนี่ล่ะ
โอ้ ค่ะท่านผู้ชมบ้านเลขที่ที่คุณแม่เพิ่นฝันเห็นพ่อก็คือบ้านหลังที่อยู่ปัจจุบันนี่เนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
บ้านเลขที่สองแปดหก
ลองคิดเบิ่งไปซั้นนั้นเออสองแปด
อืม ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันและก็แนวทางค่ะของคุณแม่ ซึ่งในงวดก่อนนั่นฝันว่าเห็นเจ้าของนี่ล่ะแล่นไปหาผู้ใดก็
เออไปหาไผก็มี
มีแต่ผิดกันเถียงกัน
ผิดกันกับเขาเออ
โอ้เถียงกันผิดกัน
โอ๊ยไปหยังว่าเป็นคนคือจั่งมาหาแท้
เป็นอิหยังคือเป็นจั่งซี้ว่าติคุณแม่
เออ
เลขพามาออกเลขอายุ
ลองเบิ่ง เออเลขออกอายุ
โอ้ ค่ะท่านผู้ชม สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณคุณแม่จอยหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะที่มีตัวเลขแล้วก็มีแนวทางแบ่งปัน
จ้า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 โชคดีโชคดี
เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจั่งใดก็ไปเบิ่งตัวเลขของคุณแม่จอยในท้ายคลิปกันค่ะไปค่ะ
จ้า จ้าจ้า
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณแม่จอยเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะ ประจำงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ผีพ่อมาบอกเลขเนาะค่ะเนาะห้าเก้าเก้าห้า แปดเก้าศูนย์ ค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมเด้อค่ะ เลขเก้ากับเลขหกนี่ก็เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะอาจจะเป็นหกห้าห้าหกก็ได้ค่ะท่านผู้ชมก็ ตัดหน้าตัดหลังกลับหน้ากลับหลังเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของคุณแม่จอยเนาะค่ะเนาะผีพ่อมาบอกเลขค่ะ มาเข้าฝันบอกเลขค่ะสองโตเน้นๆเลยค่ะห้าเก้าเก้าห้า แปดเก้าศูนย์ หกห้าห้าหกค่ะ ประจำงวด สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องของจ่าป้อเด้อค่ะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดกะสมความปรารถนาทุกอย่างค่ะท่านผู้ชม ถือเลขรวยๆกันทุกคนค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่มีแนวทางหรือว่าตัวเลข เรื่องราวความฝันอยากแบ่งปันเนาะค่ะเนาะกะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องของจ่าป้อเด้อค่ะเด้อแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะเนาะบ่ว่าจะเป็นสูตรเลขสูตรหวยคำนวณค่ะ หรือว่าแบ่งปันเรื่องราวความฝันค่ะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรใต้คลิปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของคุณแม่จอยค่ะ สวัสดีค่ะ